สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับคลิปของเดือนมกราคมนะคะ เป็นคลิปของเริ่มต้นปีใหม่เนาะ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งดูดวงให้เนี่ย เอ่อ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ชีวิตก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าหนักหนาหรือว่าเหน็ดเหนื่อยค่ะ เอ่อ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาหรือยังนะ ไม่แน่ใจเนาะ ตัวแม่หมอเองก็ขอโทษด้วยนะคะที่ดูให้ช้าไปหน่อยพอดีติดภารกิจบางอย่างก็เลยช้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะว่าพลังงานรวมของเดือนมกราคมนี้ คนวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง อืม Nothing has gone wrong ก็หลายๆคนนะคะ อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิด เรื่องราวที่ไม่พึงประสงค์ เจออะไรที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้เหน็ดเหนื่อยค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ ทำไมต้องเป็นฉัน เอ่อ ทำไมทำไม อะไรประมาณนี้นะคะ แบบเจออะไรที่รู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่โอเคสำหรับเรานะคะ อาจจะทำให้เครียดหรือเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอะไรก็ตาม ไพ่เขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างค่ะ มันเป็นไปตามเส้นทางที่มันจำเป็นต้องเป็นนะคะ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง ไพ่เลยบอกว่าสิ่งไม่มีอะไร nothing has gone wrong นะคะ ไม่มีสิ่งใดเลยที่มันเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาด ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเรื่องผิดพลาดนะคะ เอ่อ มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าขยับให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางนะคะ จากหน้าไพ่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ เห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบเหมือนไพ่วงล้อหยินหยางนะคะ ปรับสมดุล มันคือกระบวนการที่ช่วงชีวิตของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์จำเป็นจะต้องเจอนะคะ เอ่อ ดังนั้นคิดว่าที่ผ่านมาแม้จะเหน็ดเหนื่อย น่าจะเหนื่อยกันเยอะแหละ จากที่ดูให้แบบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนาะ เอ่อ ทำใจให้สบายนะคะ มันไม่มีอะไรแย่แล้วก็เลวร้ายไปมากกว่านี้แล้วแหละ แล้วสิ่งที่มันเกิดอะ หลายๆคนอะอาจจะได้คำตอบแล้วว่า อืม ในอนาคตเราจะปรับยังไง เราจะ ดำเนินชีวิตต่อยังไง เดินต่อยังไงนะคะ เอ่อ มันอาจจะไม่ใช่เรื่อง เรื่องผิดพลาดหรือว่าแย่ที่เรา ทำแบบนั้น หรือว่าทำให้เกิดเรื่องแบบนั้น อืม ไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโทษโชคชะตา ไม่ต้องโทษใครทั้งนั้น ขอให้ คิด แล้วก็ยิ้มแย้มเพื่อที่จะรอรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตคง กำลังจะเข้าที่เข้าทางแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องกัน แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ จะมีไพ่พลังงานรวมเพิ่มให้อีกใบหนึ่งเป็นชุดของ เอ่อ จักรวาลเหมือนกัน ก็คือจะบอกว่า เอ่อ เราจะเจออะไรหรือว่าควรทำยังไงนะคะ ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าเป็นไพ่ใบเดียวกันกับ ของคนวันพฤหัส จริงๆคนวันพฤหัสในเดือนที่ผ่านมาก็ เจอเรื่องราวหนักพอๆกับคนวันเสาร์เลยนะ เอ่อ ไพ่ใบนี้บอกว่าเป็น time for action นะคะ ซึ่งเป็น สเต็ป มันหมายถึงสเต็ปที่จะ ทำให้เราอะ สร้างการเปลี่ยนแปลง อืม เห็นไหมว่ามัน มาด้วยกันเลย คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันอย่างที่บอกนะ ใบเนี้ย มันคือสิ่งที่จะทำให้เกิดสมดุลในชีวิตเรา ไพ่ใบนี้ ใบที่สองเนี่ยเลยบอกเพื่อย้ำว่า อืม สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเล่นๆน่ะ เออ เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราอะ รู้ว่ามันคือ จังหวะที่มันจะต้องเป็นแบบนั้น แล้วเราจะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือมันไม่ใช่บอกว่าแค่การเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าเราต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือเราต้องรู้ว่า มันมีอะไร ที่จะปรับให้มันดีขึ้น มันมีอะไรที่เราจะเรียนรู้ได้บ้างจากเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ อาจจะฟังดูแบบ อืม ยังเห็นภาพไม่ชัด เดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องกันดีกว่าเนาะ การเงินการงานความรักเป็นยังไง มาเริ่มที่การเงินกันก่อน The Hangman Seven of Swords แล้วก็ Queen of Wands นะคะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินหลายๆคน น่าจะหยุดชะงักหยุดนิ่งอยู่ เอ่อ เป็นภาวะของการหยุดชะงักคือ บางคนนะคะ อาจจะ กำเงินเก็บไว้ กำเงินก้อนสุดท้ายไว้ หรือว่า ยังไม่อยากที่จะเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไร เก็บไว้อยู่ ยังไม่อยากลงทุน หรือว่ายังไม่อยากใช้ ดู ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ คือ จะ เนี่ย จะเห็นว่าไพ่ใบนี้ คือเหมือนแบบ เอ่อ เจ็ดดาบอะค่ะ เป็นของภาวะของการที่แบบ ยังหาข้อมูลอยู่ ยังศึกษาอะไรอยู่ หรือว่ายังสืบเสาะหาความจริงอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบใช้ พวกโซเชียลมีเดียมาให้เกิดประโยชน์ ดู Facebook ดู Instagram ดูว่าแนวโน้มอะมันเป็นยังไง เผื่อฉันจะลงทุน หรือว่า ช่วงนี้มีอะไรฮอตฮิตกันอยู่ เงินก้อนสุดท้ายที่ฉันมีที่ฉันกำไว้อยู่แน่นๆเนี่ย ฉันควรจะไปทำอะไรดีนะคะ แล้ว สิ่งที่จะมาทำให้เกิด action เป็นไปได้ว่า คนวันเสาร์ อาจจะได้เจอสิ่งที่มันเป็น เหมือนโดนใจค่ะ เหมือนแบบ เฮ้ย มัน มันใช่เลย มันสิ่งที่ฉันชอบอะ มันคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำมาตลอด แล้วก็ จะตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไร เร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นแนวโน้มที่เจออะ มันคือ อยู่ในภาวะ ที่ ยัง เก็บ ยัง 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 ยังดึงเงินก้อนนั้นไว้อยู่ หรือว่ายังไม่มีการลงทุนเพิ่ม ยังไม่มีการ เอ่อ ไปทำอะไร นะคะ เพื่อที่จะรอตัดสินใจ ที่จะลงทุนหรือว่าจะเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรอยู่ อีกทีนึง แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้เกิดไอเดียนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่า จะทำให้เงินงอกเงยได้ยังไงก็ แนะนำว่า จากไพ่ใบนี้นั่นแหละ ก็คือให้ลองใช้พวกโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ Facebook ไลน์ Instagram อาจจะเจออะไรที่แบบ โดนใจหรือว่าเจออะไรที่โดนใจแบบว่า เอ้ย มันใช่เลยอะ มันคือสิ่งที่ฉันอยากทำ แล้ว คิดว่าในเดือนต่อๆไปอะ น่าจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินของคนวันเสาร์นะคะ ส่วนใครที่ เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ เอ่อ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเหมือนกัน ก็ ก็ อืม ให้ ให้เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ เออ อาจจะยังไม่ได้มีปัญหา บางคนคือแบบมีงานประจำมีอะไรอยู่ก็ ถ้ามีเงินเก็บมีอะไรนะคะ ก็ พวกหลายๆคนอาจจะอยากไปลงทุน มีฮิตๆกันอยู่ช่วงนี้ก็ฮิตคริปโตหรือว่า ซื้อหุ้นหรืออะไรก็ว่าไป ขอให้หาข้อมูลก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องการงานกันต่อนะคะ อืม Ace of Wands Strength แล้วก็ Page of Cups นะคะ เอ่อ เรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า เราจะมี แรงบันดาลใจ มี ความปรารถนาที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง นะคะ อาจจะเกิดไอเดียที่จะทำตามความฝัน หรือว่าอยู่ดีๆ อาจจะมีอะไรที่แบบ มาเซอร์ไพรส์ให้เราแบบ เฮ้ย เออว่ะ มันมีอะไรแบบนี้ด้วย ฉันอยากที่จะ ลงมือทำ แล้วคุณจะรู้สึกว่า มันทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ในการทำงานว่า เออ มันคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำ แล้วก็ฉันมั่นใจว่ามันคือสิ่งที่ฉันทำได้ นะคะ เอ่อ สำหรับ ภาพรวมของการทำงานของคนวันเสาร์อะ ดูแล้วไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ บรรยากาศการทำงาน สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ให้กล้าหาญยืนหยัดในสิ่งที่ คุณอยากจะทำนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เซนซิทีฟ อาจจะเปราะบางแบบว่า ไม่แน่ใจในการทำงาน ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะมองเรายังไงในการที่เราจะทำบางอย่างในการทำงาน ขอให้เชื่อมั่นตัวเองเข้าไว้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย นอกจาก นอกจากเรื่องของความเชื่อมั่น มาดูเรื่องความรักกันต่อเลยดีกว่า เรื่องของความรักนะคะ อืม ใบนี้ก็เหมือนของ เอ่อ เหมือนของคนวันพฤหัสเลย Justice นะคะ Magician ค่ะ แล้วก็ อัศวินถือดาบนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นช่วงของการ ตัดสินใจ นะ เอ่อ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่เป็นคนโสดอะ รู้สึกว่าคุณจะไป เล็งใคร เขาแล้ว คุณ อยากที่จะพุ่งเข้าหาใครสักคน เหมือนคุณน่าจะ ดูดูคนนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วคุณรู้สึกว่า อยากจะเข้าไปทำความรู้จัก อยากจะเข้าไปจีบ อยากจะเข้าไปสานความสัมพันธ์ แล้วก็ อืม คุณรู้สึกว่าคุณ มีภาษี แล้วก็ เออน่ะ สู้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณตัดสินใจที่จะ เข้าไปสานความสัมพันธ์กับคนคนนั้น เออ ดังนั้นแนวโน้มที่ แนวโน้ม สำหรับคนโสดอะ คิดว่า คุณต้องลองลงมือทำอะค่ะ เอ่อ คำตอบอย่างน้อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่เท่าที่เห็นน่ะ คือ เป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อ เรียกว่าอะไรดีมวยถูกคู่ คือมีความเหมาะสมเหมาะเหม็งต่อกัน แล้ว เออเป็นคนที่คุณไม่ควรจะปล่อยให้หลุดมือนะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่อาจจะยังบอกได้ไม่ชัดเจน แต่ว่า อย่างน้อยๆอ่ะ คือเป็นคนที่คุณไม่ควรจะปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด ผลลัพธ์ไม่แย่นะ ไม่น่าจะแย่ เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสิน ในการที่คุณจะ เอ่อ ยื่น ยื่นไมตรีหรือว่ายื่นความสัมพันธ์กับเขา มันไพ่ Justice อะเหมือนบอกว่า เอ่อ มันเป็นไปตามการกระทำอะค่ะ เป็นไปตามการกระทำ เป็นไปตามเหตุและผล แล้วก็สิ่งที่ มันเป็นอยู่ ดังนั้น ถ้าคุณจริงใจต่อเขาหรือว่าทำให้เขาเห็นถึง เอ่อ ในด้านดีๆของคุณนะคะ แล้วก็ ให้เขาเห็นศักยภาพของคุณน่ะ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคนคบคนคุย คนที่มีคู่อยู่ เอ่อ เป็นช่วงของการที่ มีการตัดสินใจ ในความสัมพันธ์ เหมือนกัน เอ่อ คล้ายๆกับคนวันพฤหัสที่เจอเมื่อกี้ เพียงแต่ว่า สิ่งที่คุณไม่แน่ใจอะค่ะ สิ่งที่คุณไม่แน่ใจ ขอให้คุณลงมือ ที่จะทำนะคะ ลงมือที่จะทำกับชีวิตคู่ของคุณ กับความสัมพันธ์ของคุณ มันอาจจะมี ความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใน ความสัมพันธ์ ดังนั้น เอ่อ ขอให้คุณ อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องไม่ดี หรือว่าไม่ได้บอกว่าเป็นเฉพาะเรื่องดีนะคะ แต่ละคู่อาจจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ ขอให้ อย่างเงียบ อืม อย่างเงียบ อย่าคาราคาซัง ให้ถ้าเจอคนที่ใช่ก็ขอให้ พูดคุยกันเพื่อขยับความสัมพันธ์ หรือว่าถ้าเจอ เอ่อ ถ้าคบกันอยู่แล้วรู้สึกว่า มันใช่แล้วมันดีทุกอย่าง ขอให้ ถ้าจะพูดคุยกันเรื่องแบบ เอ่อ ลงหลักปักฐานชีวิตคู่ ก็ขอให้ลงมือได้เลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ คุณควรจะตัดสินใจแล้วลงมือทำตาม ตามที่คุณเห็นนั่นแหละ ว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะ คุณมีข้อมูลอยู่แล้ว อะไรที่ไม่แน่ใจ ก็ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเห็น คนที่คุณอยู่ด้วยเขาเป็นยังไง คุณเห็นทุกอย่าง คุณรู้ทุกอย่าง เมื่อเขาดีพร้อม เขาใช่สำหรับคุณก็ขยับความสัมพันธ์ได้เลย แต่ว่าถ้าที่ผ่านมาเขาทำอะไรที่ทำให้คุณแคลงใจสงสัยก็ขอให้คุณเปิดอกพูดคุยนะคะ เพื่อ เพื่อที่จะรู้ว่า เอ่อ ในวันข้างหน้าค่ะ คุณจะต้องเดินทางยังไงกันต่อ จะต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรกัน หรือว่าถ้ามันไม่โอเคมันไม่ใช่ คุณก็ต้องรีบบอก เพื่อที่จะได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เนาะ อ่า เดี๋ยวสำหรับคนที่มีคำถามนะคะ หรือว่ามีเรื่องราวไม่สบายใจ มีความค้างคาในใจอยากได้คำตอบ ไพ่จะแนะนำว่ายังไงในเดือนนี้ It's not safe ค่ะ ใครที่มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอยู่นะคะ ไพ่บอกว่ามันไม่ปลอดภัย อ่า อย่าลงมือทำ อย่าเสี่ยงนะคะ อืม ไม่แน่ใจว่ามีคำถามอะไรกันอยู่เนาะ ส่วนคำแนะนำโดยรวมคำแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ไพ่บอกว่าอะไร Learn from mistake นะคะ ให้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ให้นำปรับมาใช้ นำมาแก้ไขนะคะ อืม น่าจะเกี่ยวกับอันนี้ไหม ที่ไพ่บอกว่า nothing has gone wrong แล้วก็ time for action ที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ คือ เอ่อ อย่างที่บอกไปในพลังงานโดยรวมว่า มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเพราะความผิดพลาด แต่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นจุดปรับเปลี่ยนปรับสมดุลและนำมาแก้ไขนะคะ ดังนั้นไพ่จักรวาลเลยบอก และก็ย้ำว่าจงเรียนรู้จากอดีต จงเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งหลาย มันอาจจะมีความผิดพลาดที่เราประสบเอง แล้วก็ความผิดพลาดของคนอื่นๆรอบข้างที่เรานำปรับมาใช้ได้นะคะ แล้วก็นางฟ้าประจำตัวของคุณบอกว่า I am helping you heal physical challenge in yourself and others. You are a healer like me. คือเขาบอกว่า อืม นางฟ้าเนี่ยเขากำลังช่วยคุณในการเยียวยาตัวคุณเองอยู่ แล้วเขาก็ยังช่วยคนอื่นๆด้วย ช่วยคนรอบข้างคุณด้วย แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คุณเองก็เป็นฮีเลอร์ได้ คุณเป็นนักเยียวยาได้นะคะ ก็คือคุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นบรรเทา ความทุกข์ใจได้นะ นางฟ้าเขาถึงบอกว่า นางฟ้าเองเขาก็ช่วยคุณอยู่ แล้วคุณน่ะก็ช่วยคนอื่นได้เหมือนกัน เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องราวของการ แบ่งปันความอบอุ่นใจหรือว่าการให้คำปรึกษาหรือว่าการเป็นผู้รับฟังก็ได้นะคะ การที่แบบ เราจะไปเยียวยาใครคนอื่นน่ะ มันมีได้ หลายวิธีได้หลายหนทางนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเรา เอ่อ ก่อนที่เราจะไป เยียวยาคนอื่นนะ เราก็ เยียวยาความรู้สึกของเราก่อน นะคะ อย่ามองว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมันเป็นความผิดพลาด หรือว่าอย่าโทษตัวเองนะคะ ให้ ให้ตื่นรู้โดยเร็วว่า มันคือจุดที่ชีวิตเราจะต้องเปลี่ยน มันแค่ เป็นจังหวะเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะคะ เอ่อ แล้วเรื่องการเงินการงานความรักก็ อืม มันเป็นช่วงของ การคิดตัดสินใจเพื่อที่จะลงมือทำนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ นะคะ หวังว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ย จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น กับคนวันเสาร์นะคะ ใครที่มีเรื่องราวที่ทุกอกทุกใจอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe like share หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ เอ่อ อยากจะรู้อะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาไว้ หรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ